ครับ จุดเตาคราวนี้ผมพยายามไม่ได้โหมแรงไฟเข้าไปนะครับ ค่อยๆใส่ฟืนเข้าไปหน้าเตาทีละน้อยทีละน้อย เพื่อที่จะค่อยๆรักษาอุณหภูมิ ในการอบความชื้นก่อนนะครับ อุณหภูมิจุดที่ 1อยู่เพียง158 159นะครับ จุดที่2 125จะเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยการเผาครั้งที่ผ่านมาเนี่ย จุดที่1ที่2นี่ปาเข้าไป200 300แต่จุดที่3ยังอยู่30 40อยู่เลยนะครับ อันนี้เราจะค่อยๆอัพขึ้นไป ลักษณะของ กรวยนะครับ ด้านรัศมีเส้นผ่าศูนย์กลางของปากต่ำเนี่ยอยู่ที่46เซนติเมตรนะครับ40 44หรือ46 46เซนติเมตรประมาณนี้นะครับ ส่วนความสูงจากปากไปถึงท่อเนี่ย ไปถึงตรงเนี้ยนะครับ ตรงปากท่อเนี่ยมันอยู่ที่64ผมจำได้ว่าผมทำกลับกัน โอเค คือผมใช้วิธีการล็อกด้วยขา นะครับเหล็กเนี่ย เหล็กข้ออ้อยของผมเนี่ยมันจะขึ้นไปเชื่อมกับท่อข้างบนนะครับ ข้างบนแล้วก็มาเสียบเข้ากับรูที่ผมทำแบบชั่วคราวไว้นะครับนี่ แล้วผมก็ปรับความสูงโดยการ ยกขาเนี่ยขึ้นผมลองปรับความสูง ให้ตัวนี้มันห่างแต่ว่ามันไม่ค่อยดูดควัน การเผาครั้งนี้ก็เลยปรับลงมาต่ำ แนบกับอันนี้เลยนะครับอยู่ในระดับเดียวกันเลยนะครับ ระดับเดียวกันเลย กับปากปล่องไม่รู้ว่ามันจะส่งผลถึงอุณหภูมิสูงสุดหรือเปล่า แต่ว่าลักษณะเบื้องต้นที่สังเกตนี่ก็คือ มันก็ดูดควันได้ดีนะครับ โดยที่ควันไม่ได้ออกมารบกวน ผมที่นั่งอยู่ใกล้เตาเหมือนครั้งที่แล้วนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ ครั้งก่อนนู้นนะครับที่เก็บน้ำส้มน่ะ ทำไอ้กรวยเล็กนิดเดียวเองนะครับ โอเค เดี๋ยว เราคงไม่สามารถสังเกตสีควันได้นะครับ เพราะมันเป็นกลางคืนเราจะดูจากอุณหภูมิเลยว่าอุณหภูมิปากปล่อง85แล้วเราก็จะเริ่มเก็บดูที่อุณหภูมิ เริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้ไปตามทฤษฎีที่เราได้เรียนรู้จากอาจารย์กิตินะครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ